สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดต่อกันเกี่ยวข้องกับโรคที่ชื่อว่า นาร์โคเลปซี นะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดเกี่ยวข้องกับอาการของผีอำนะครับ หรือว่าการที่บางครั้งเราเห็นหรือเราได้ยินนะครับ หรือว่ามีความรู้สึกแปลกๆในช่วงเวลาที่เรากำลังเคลิ้มหลับนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ปกติซะทีเดียว อาจจะมีปัญหาเรื่อง สารสื่อประสาทบางอย่างในสมองที่ผิดปกติไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้นะฮะ จริงๆโรคนี้เนี่ยคือเป็นโรคซึ่งพบเป็นอันดับสองรองจาก กลุ่มหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ ที่ทำให้มีอาการง่วงนอนระหว่างกลางวันได้นะครับ แล้วนอนแล้วรู้สึกว่าตัวเองหลับนอนเพียงพอก็ยังหลับง่ายอยู่นะครับ ก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ อาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับโรคนาร์โคเลปซีเนี่ยคือจริงๆมันมีอาการหลายๆอย่างร่วมกันนะครับ เวลาที่เราดูแลคนไข้เนี่ยเราต้องสงสัยในกรณีที่มีอาการกลุ่มดังนี้นะครับ คืออาการแรกคืออาการผีอำที่เป็นบ่อยๆนะครับ อาการผีอำเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า sleep paralysis นะครับ ก็คือ เวลาที่เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเนี่ยแต่เรายังขยับไม่ได้นะครับ คือจริงๆมันเป็นการที่มีการซ้อนของการหลับฝันช่วงที่ ซ้อนของช่วงหลับฝันเข้ามาในช่วงเวลาที่เราตื่น ซึ่งช่วงหลับฝันเนี่ยคนเราจะไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้นะครับ ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราตื่นอยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถขยับตัวได้ อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของตัวโรคของ นาร์โคเลปซี นะครับ ถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยอาจจะต้องมาตรวจนะครับ อย่างที่สองก็ที่เราพูดคลิปที่แล้วเนี่ยคือมีอาการ หลอนหรือว่าเราเห็น เห็นผีเห็นอะไรบางอย่าง หรือว่าเรามีความรู้สึกบางอย่างโดนตัวเรามีอะไรมาจับขาอะไรเงี้ยในช่วงเวลาที่เรากำลังเคลิ้มหลับนะฮะ แล้วบางคนอาจจะ ตื่นตกใจถึงขั้นลุกขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่วงก่อนนอนหลับหรือทางภาษาทางการแพทย์นี่เขาเรียกว่า hypnagogic นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เราเจอได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็น hypnagogic hallucination นะฮะ ก็ในช่วงเวลาที่เราก่อนนอนนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เราตื่นนอนเนี่ยอาจจะพบได้น้อยหน่อยนะครับ คือภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า hypnopompic hallucination นะครับ ก็คือมีอาการหลอน มีอาการรู้สึกเห็น เห็นผี เห็นอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาตื่นนะครับ อันนี้พบได้น้อยกว่าช่วงก่อนที่เราจะนอนหลับหรือเคลิ้มหลับนะครับ อย่างไรก็ตามแค่อาการสองอย่างนี้ยังไม่เพียงพอในการวินิจฉัยโรค นาร์โคเลปซี นะครับ ซึ่งซึ่ง นาร์โคเลปซี เนี่ยอาการอื่นๆที่เราพบเจอก็คือว่าในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราอาจจะมีอาการง่วงนอนมากกว่าปกติ บางที ไม่ ไม่มีอาการอะไรเตือนมาก่อนอยู่ๆหลับไปเลยนะครับ หลับไปเลยทันทีทันใดทั้งทั้งที่กำลังทำเรื่องสำคัญอยู่คุยๆอยู่ก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยฮะ ไม่มีอาการเตือนนะครับ พวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น sleep attack นะครับ อยู่ๆก็ง่วงขึ้นมาแล้วก็หลับไปเลยเฉยๆนะฮะ หรือว่าบางท่านจะมีอาการซึ่ง อันนี้อาจจะน่ากลัวนิดนึงคือเป็นอาการที่เรียกว่า cataplexy นะครับก็คือว่าเวลาช่วงที่เราตื่นแล้วมีอะไรมากระตุ้น สภาพจิตใจเรื่องอารมณ์เราโดยเฉพาะเรื่องที่มันตลกขำขันนะฮะเราหัวเราะหรือเราเจอเรื่องตลกมากๆอยู่ๆเราจะรู้สึกหมดแรงไปเลยนะครับแขนขาอ่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นบริเวณหน้าก่อนนะฮะบางทีอาจจะหน้าเรารู้สึกว่าเราขยับหน้าไม่ได้นิ่งไปเราพูดไม่ออกนะครับปากค้างอยู่แล้วเราอยู่ก็ หมดแรง ลงไปกองกับพื้นเลยหรือว่าถ้าเรานั่งอยู่ก็ล้มลงไปกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น cataplexy ซึ่งเราก็เจอได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเราเจอบ่อยๆเนี่ยร่วมกับอาการทั้งหมดที่บอกกล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ แพทย์ก็จะสงสัยเรื่องโรค narcolepsy นะครับ ซึ่งโรคโรคนี้จริงๆมันเป็นความผิดปกติของสารสื่อประสาทอย่างหนึ่งในสมองนะครับ อาจจะเรียกสารตัวนี้ชื่อว่า hypocretin นะครับหรือ orexin นะก็มีสองชื่อแต่เป็นเป็นสารตัวเดียวกันนะครับซึ่ง ปกติเนี่ยในทางการแพทย์ เวลาที่เราจะวินิจฉัยเราจะไม่ได้ตรวจสารตัวนี้เป็นหลักนะครับเวลาที่เราวินิจฉัยเนี่ยคือเราจะทำโดยการตรวจการนอนหลับทั้งหมดสองอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือเราจะมาให้ตรวจการนอนหลับที่โรงพยาบาลเพื่อดูว่ามีโรคการนอนหลับชนิดอื่นๆปนมาด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าบางคนมีอาการนอนหลับที่มันผิดปกติไปนะฮะซึ่งอาจจะสามารถอธิบายเรื่องอาการที่เขาเป็นเรื่องง่วงนอนระหว่างวันได้นะครับ พอเรานอนครบคืนแล้วเนี่ยตรวจเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลาวันต่อมาเนี่ยถ้าหากเรานอนเพียงพอปุ๊บหมอเขาก็จะตรวจอันนึงซึ่งเรียกว่า multiple sleep latency test นะครับก็คือ เอ็ม เอส แอล ที เนี่ย ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มการตรวจอันนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นการตรวจซึ่งต่างจากการนอนหลับปกติก็คือให้เราเนี่ยอยู่ในห้องที่มืดๆมีแสงสลัวๆแล้วก็ปิดไฟให้เรานอนนะครับนอนได้ตามสบายเต็มที่เลยเลยให้เราหลับไปเลยนะครับเขาจะวัดดูว่าเรามีการหลับฝันที่ผิดปกติหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคนาร์โคเลปซีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเวลานอนปุ๊บมันจะฝันอย่างรวดเร็วเลยในคนปกติเนี่ยกว่าจะเริ่มฝันจริงๆก็ปาไปโน่นเป็นชั่วโมงกว่ากว่าจะเริ่มฝันนะครับแต่ในคนที่เป็นนาร์โคเลปซีเนี่ยหลับปุ๊บมันก็จะแป๊บเดียวก็หลับแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะเข้าสู่การฝันเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการบ่งบอกได้แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เอ่อ เอ็ม เอส แอล ที test เนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะมีอะไรมากระทบมันได้เยอะคือบางครั้ง narcolepsy ก็ไม่เจอภาวะนี้หรือบางครั้งคนคนปกติก็สามารถมี เอ็ม เอส แอล ที test ที่ผิดปกติไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ได้รับการพักผ่อนไม่เพียงพอได้รับยาบางอย่างอยู่นะครับแล้วก็หยุดยากลุ่มพวกนั้นเราก็อาจจะมีปัญหากลุ่มพวกนี้ได้นะฮะ โดยทั่วๆไปเนี่ยทางการแพทย์เขาอาจจะต้องมีการหยุดยาบางตัวก่อนที่จะมาทำเทสพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องคุยกับหมอนิดหนึ่งนะครับ แล้วสำหรับคนที่เราตรวจพวกนี้แล้วเรายังสงสัยอยู่แต่ว่าผลการตรวจมันเป็นปกติเนี่ยบางครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะครับแต่ที่อเมริกาจะมีการการตรวจสารสารสื่อประสาทที่ผมว่าไปก็คือ hypocretin หรือว่า orexin นะครับโดยการเจาะน้ำจากไขสันหลังไปตรวจนะครับก็คือเอ่อเวลาเจาะเนี่ยจะเจาะตรงตรงหลังส่วนล่างนะครับแล้วก็ดึงเอาน้ำที่มันหล่อเลี้ยงในไขสันหลังซึ่งก็จะเป็นน้ำอันเดียวที่ อันเดียวกับที่หล่อเลี้ยงสมองนะครับ เวลาที่มีสารสื่อประสาทก็จะออกมาในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจว่ามีสารตัวนี้ที่ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ ก็จะพอบอกได้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นการตรวจที่ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีนาร์โคเลปซีชนิดที่มี อาการอยู่ๆอ่อนแรงไปในช่วงเวลากลางวัน หรือที่เรียกว่า cataplexy นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีอาการอ่อนแรงพวกนี้อาจจะมีปัญหาในด้านการตรวจบางอย่างอยู่นะครับ ต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงว่าเราเอ่อเป็นภาวะนี้หรือเปล่าเวลาแพทย์เขาวินิจฉัยนะครับ นอกเหนือไปจากนี้อาจจะมีการตรวจเลือดบางอย่างนะครับ เพราะว่ามันมี ปัจจัยทางด้านพันธุกรรมบางชนิดนะครับ ว่าในคนที่เป็นโรคนาร์โคเลปซีเนี่ยอาจจะมีการผิดปกติของระบบพันธุกรรมบางอย่างนะครับ หรือที่เรียกทางการแพทย์นะฮะว่า เอช แอล เอ บางชนิดนะครับที่ผิดปกติไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้ประกอบกับการตัดสินใจ แล้วก็ดูกับอาการอื่นๆของคนไข้ด้วย เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคนไข้จะต้องมีความผิดปกติแบบนี้ถึงจะเป็น เพราะว่าในคนปกติเราก็เจอได้ ดังนั้น คนที่เป็นโรคนาร์โคเลปซีเนี่ยเมื่อไหร่เราถึงสงสัยอ่ะอย่างแรกคือเรามีอาการง่วงนอนมากๆเลย ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเรานอนเพียงพอนะครับ อย่างที่สองเรารู้สึกว่าเราเจอ ภาวะผีอำเนี่ยบ่อยนะฮะหรือว่าบางครั้งเนี่ยมีอาการหลอนในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ยเราเห็นผีเห็นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้อาจจะต้องมาตรวจนะครับ หรือว่าในช่วงเวลากลางวันอ่ะอยู่ๆเราก็หลับไปเฉยๆเลยโดยที่ไม่มีอาการเตือนหรือว่ามีเตือนนิดเดียวแล้วก็อยู่ก็หลับเลยทั้งๆที่เรากำลังทำเรื่องสำคัญอยู่นะครับ อีกอย่างก็คือถ้าเรามี cataplexy หมายความว่าถ้าเรามีเรื่องมาให้กระทบกระเทือนจิตใจโดยเฉพาะเรื่องจริงๆมันไม่ใช่เป็นต้องเป็นเรื่องเครียดเรื่องเรื่องซีเรียสอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นกับเรื่องที่ตลกขบขันนะครับหัวเราะหัวเราะอยู่ๆลงไปกองกับพื้นเลยอย่างเงี้ยแรงหมดไปเลยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ถ้ามีอาการเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยควรจะมาปรึกษาแพทย์เพราะว่าจำเป็นต้องได้รับการตรวจนะครับแล้วก็มีวิธีการรักษาต่างๆด้วยต่างๆกันไปนะครับก็หวังว่านี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับใครที่มีอาการเหล่านี้ก็อาจจะ ลองไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์ที่โพสต์ของผมได้นะครับก็ขอบคุณมากครับ